โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้สาแลมน้อยก็มาลินเฮือนป้านางคือเก่าพี่น้องเอ้ย คาบแรงพี่น้องตอนเช้าก็อยู่เฮือน กับตอนกลางเว้นก็อยู่เฮือนยิบแยงสีไว้ใส่อันบดปูผักบวบเลยพี่น้องปูหมักบวบเลยพี่น้อง อ้าว ลูกมาลูก โอ้ป้านางเพิ่นกำลังโกนะทางหลังแล้วก็สีมาเบิ่งป้านางกับลูกชายเพิ่นได้ข่าวดีมื้อนี้พี่น้องมาเพิ่งว่าเพิ่นได้หยังนี่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องแล้วก็ มาเบิ่งป้านางเพิ่นกำลังก่อเฮือนพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ยผู้ เอ้ยยิ้มยิ้มยิ้มดูยิ้มดู เพิ่นได้ของใหม่ได้พี่น้องเอ้ยยินดีน้ำเพิ่นเด้อพี่น้อง
ใส่กระตาก่อน
ลูกชายป้านางเพิ่นได้รถใหม่พี่น้องหากเอาลงมาใหม่ๆมันมาดพี่น้องเอ้ยป้าเด้อ เอาสบุญมามอบให้เพิ่นเนาะ เขาแม่ทั้งต่างประเทศมามื้อนี้ ป้าเด้อ คัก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 
หัก
สีงามเนาะ สีแบบนี้แหละเหมาะกับผู้ชาย
หัก
เหมาะกับผู้ชาย
หมอบ่
หัก
เหมาะสีนี่แหละงาม
กำเอาเลย
บ่กำกับมันงามนี่สีงามได้นี่
คนกะกำ
เฮ้ยบ่ได้กำเด้อได้ขึ้นรถแล้วล่อแล้วแหละบัดนี้นะ
แล้วก็ของบักหำมันนึง
ว้าตัวสิใส่กระตารถบ่นี่นะ สบายดีเด้อ
สบายดี
ว้าตัว ตื่นเต้นแทนได้รถใหม่
<laughs>
เสร็จได้แล้วบัดนี้
เสร็จวะ
ห้องก็ได้ห้องใหม่ พอดีก่อห้องแล้วเนาะจึงได้เอาเข้าไว้อยู่ในเนาะ
แมน
ห้องก็กำลังก่อพี่น้องเอ้ย งามงามเราซื้ออยู่เซโนผลบอนี้นะ
บ่สวรรค์นี่
อยู่ในสวรรค์ ตัวงามงามงามพี่น้องเอ้ย
แบบ จาน
สีดำ
โดยเส้นใหญ่
ฝ้าดำ
ฟ้าดำด
สีฝ้าดำ บาสุกเพิ่นสิใส่กระตาพี่น้องเพราะว่า มาแต่ห้านเพิ่นบ่ทันใส่ให้ต้องมาใส่อยู่เฮือนน้ำมันเครื่องก็มาเปลี่ยนอยู่เฮือนเด้เนาะ
ำแมน
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพ่อเพิ่นแถมมานำตุกหนึ่งพี่น้องเอ้ย พี่ทางนี้กระตากับน้ำมันเครื่อง ปลาตัว เยี่ยมอ่อง ล่างแล้วล่างล่าง
เอาอย่างล่างนะ
ตัน ตัน
<laughs> ล่างล่างเอาน้ำมนต์ล่างได้มันจัง เอาแนวอื่นล่างมันสิพาไป ไว้ลูกค่อยก็ได้
มีบล็อกหันเนี่ย
กระเจใหม่พี่น้อง
สิได้ไปหันอยู่แคมป์นะ
ได้สองลูก ไปหั่นอยู่เข้มบ่
เอ้ามันบ่มีบล็อกจะมีบล็อกบ่
บ่มี เขาบ่ให้ตึเขาให้มาบ่ครบจักเนาะ กระเจบล็อกปกติต้องมีเนาะหันกระตา
แมน
ไม่
นี่ มันเป็นกระเจบล็อกต่างหาก มีแต่กระเจปากอ้า
มันเข้าบ่ได้
<laughs> หันบ่ได้
<laughs>
เอาลงลูกลง
มันก็บ่ได้ใส่เครื่องใส่ของอะเนาะ
โอ้ยบะไรก็ใส่ บะไรจังหัน มันบ่มีกระเจ
เขาได้เส้นเดียว
ปกติคือว่ามันจะมีบล็อกหน่อยมานำเนาะในถุงมัน
น้ำมันเต็มถังบ่นี่ยังบ่ได้เปิดเบิ่ง
ใส่ดู
แห้งอ่างแรง
<laughs> ลองบิดกระเจเบิ่งดูเข็มไม้ขึ้นอยู่บ่
ขึ้นนั่นแหละ
มันถังใหญ่จักว่าได้ฮอต3 ลิตรพุ่นเนาะ
โอ้โอ้ถังหนึ่งมัน5 ลิตรบ่
แม่นบ่3บ่
หา
จักแล้วบ่ฮู้
เฮากันนี่ล่ะ
บิดมึงดูกระเจนะข้างหน้านะ เปิดมึงดูฮะป้า
หัน
อัน ไม่ได้น้ำมัน
มันไม่ขึ้น
มันบ่หลายปานใด
มาคืนใน50,000
เขาต้องได้ใส่เต็มถังเลยนะลูกพี่ <laughs> ห้องใหม่ต้องใส่เต็มถังไปใส่น้ำเขา50,000นี่เข็มก็ขึ้น ได้ขี่ได้หลายมือ เพิ่นว่าเพิ่นสิใส่อันนั้นพี่น้องเอ้ย
ยิบผ้าเลย
หักมันบ่มีอันกระแจบล็อกพี่น้องเอ้ย เพิ่นต้องได้ไปใส่อยู่บนเพิ่นเฮ็ดเวียกพุ่นแหละอยู่แคมป์เพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ปาตุ งามงามงาม
งามบ่
งามเสร็จเวลานั้นก็เสร็จคักๆเอ้ยหาเพนุ่มๆได้
หาเพลงนุ่ม
เพอันเพนุ่มๆเพน้อยๆพื้นน้อยที่มาไว้ในบ่อรถมาไว้ในบ่อรถไว้เสร็จ มันจะงาม งามงามงาม
แต่ตีนถึงหรือบ่ตีนนี่
ลองขึ้นมึงดู ถึงอยู่ดอกคันปะนางยังว่าบ่ถึงให้พอดี คันปะนางยังว่าบ่ถึง
ก็คือนะหล่ออยู่บ่ล่ะ
คือรอรอรอ ผู้สาวมาเครือมากอยู่ดอก
สาว
ผู้สาวมาเครือมากอยู่ดอกเดี๋ยวนี้ ปาตัว คือแล้วสีมันก็งามได้เข้ากับผู้ชายเข้มเข้มดี
คนกับกำ
โอ้ยบ่ได้กำเนาะคนว่า สีดำมากกว่าสีชมพูหายาก
โอ้ยก็ เว่ากำกับกำนั่นดีกว่า
กำนี่ทั้งกำก็มีราศีเนาะดำมากกว่าสีชมพูหายากสิว่ากำร้ายข่อยก็กำมึงเนี่ย <laughs> ป่านนี้ก็สิไปเบิ่งปะนางแล้วก็คุณเล็บอะไร
วงเกียนแม่
เจเจสองอันสบาย
กี่มัน
สบายดีเด้อ
สบายดีน้องละตีคนงาม
แล้วขึ้นหมู
ลองขึ้นเบิก
ขึ้นดูน้องละตี
ได้เท้ายาวๆ
ขึ้นลองเบิ่งดูเจ้าน่ะ
ได้มาจับไหมคะ
ให้เดี๋ยวให้อายจับให้ดูฮะ เบิ่งให้น้องละตีขึ้นลองเบิ่ง
จะจับไปชื่อ
ฉันเลยให้น้องละตีซ่อนท้ายเด้อ ให้น้องละตีซ่อนท้าย
ได้และขายาว
ได้ค่ะเจ้ายาวครับปะนางยังว่าเราบ่ถึง
เปล่าในกับขายาว
มันบ่แม่นค่ายากค่ะเอิ้นคนสูง
จับอันนี้
ครับวะ
ยืมขี่ในเด้อมือหนึ่งเด้อ
มาทางเลี้ยวมาทางพี่แน่คักอะลี
บ่ตี จะมักบ่กี้ตอนนั้นหาแม่ถาม
มากงามแล้ว อย่าเปลี่ยนบอก
จะมักตัวใดมานี่
เอาใส่แล้วมากเลย
งานใส่แล้ว
คักคักคักครู
อันโตอันบ่
บัดแรกก็ซ่อนท้ายเด้อให้เจิดครับฮะ
ขึ้นมาพาไปสิ
ตีหลุดข่อยเปื้อนล่ะ
เขาอยากเห็นหนาเนาะเห็นแต่ทางหลัง
เอาอ้ายมาจ้ะ อ้ายมา
นักเนาะขัด
ข่อยนี่บ่ถึงข่อยนี่
เจ้านะ
บ่ถึงบ่ถึง ข่อยบ่ถึง
ใส่แล้วกระตายัง
มันบ่มีกระแจบล็อก
กระเจ
กระเจบอกบ่มี
รถเข้ามาแล้วเนาะ มีคนละนะกัน
ก็ได้คันเดียวจะมีบ่ในบ่รถเจ้า
มีในกระเจ
บ่มี บ่มี
บ่มีมัน
ลังเทื่อมีบล็อกคันเด้จ้ะ
บ่มีบ่เอา
มันแถมมา
งามแห้งนี่พี่น้องเอ้ย
งามเนาะ
สีฟ้า
สีฟ้าฟ้าดำ
เพิ่นว่านั่น27,000
27,000พี่น้องเอ้ย
เป็นว่า
27,000
30,000ผู้ใดแต่ว่ารุดให้ว่ะ
ก็จะรุดให้เนาะ
โปปีใหม่บ่จัก
จักว่าแม่นโปรปีใหม่เพิ่นใกล้สิเบิดปีแล้วเด้27,000
สีก็งามเนาะเข้ากับคนเลย
สาวมะเขือซ่อนท้าย
มีผู้สาวให้ซ่อนบ่
<laughs>
คือว่าอยู่ใกล้ๆนี่
อยากกินไว้ใส่อยู่ใกล้
เห็นว่าของใหม่ก็ค่อยค่อยปล่อยคันเร่งในเด้อ <laughs> นาเทวเนาะ
เก่งเลยเนาะ
นาเทวเนาะ
สดๆใหม่ๆป้ายแดงยังบ่มีป้าย
รถใหม่
มื้ออื่นนี่สิไปมัดแขนอยู่วัดพุ่นวันนี้นะ
มีกระตาพี่น้องแล้วก็น้ำมันเครื่องกับน้ำมัน
ปะนางว่าสิไปมัดแขนอยู่วัดบ่มื้ออื่นนะ
แม่นเลยไปเพิ่นว่าว่าไปสูตรอีหยังก่อน
ไปสูตรอยู่วัด
แม่
ป๊าป๊า
ป้า
พ่อเพิ่นมาเลย
ป้าดิโตเออเดี๋ยวแม่ยันบ่ฮู้
เขาเอารถใหม่
รถใหม่มาเบิ่งก่อน
<laughs> สี่มือนี่บอกว่าเขาก็สี่มือให้เบิ่งเด้มันใหม่เด้ เมื่อเฮือนก่อนได้อลูกเด้อจังได๋สิเมื่อน้ำหลัง
สวยงามแฮง เบิ่ง
ของใหม่ ห้องก็กำลังก่อพี่น้องเอ้ยทางหน้าผู้ดินบล็อกกำลังก่อขึ้นเพิ่นสิเอาไว้ ต้อนรับรถใหม่เด้
เพิ่นเอิ้นสีหยังเนี่ยสุด
เขาว่าสีเขียวบอกหรือสีฟ้า
เขียวปน
สีฟ้า
มันอยากเป็นแบบเขา
ฟ้าฟ้าดำเนาะ
งามเลย
ฟ้าดำฮะ
งานเปื้อน
แม่ ให้มันเลือกว่ามันต้องเห็น
บ่าวสุกเพิ่นก่อแล้วพี่น้องเอ้ย ก่อห้องเพิ่น
เพียกหาเชิงและเพียก
ก่อเอง
ใช้เพียกฮะ
ฮะ
บ่ได้ใส่เด้
กับปะนาง
สายตาล้วน
หักได้สามแถวเพิ่นมักกลางคืนพี่น้องมันเย็น <laughs> เอาลูก
อ้าวถอย
ลุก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 
ผมหนู
หนูใหญ่
เห็ดกลางคืนนี่แหละมันจะบ่เหมือน
มันบ่เมื่อยมันไต่ไฟเห็ด
ใส่เพียกได้มันจะ
ไฟนำเด้พี่น้องไอ้ไฟ
เย็นๆไป มันหนาวมันเย็นมันหนาวเลยเห็ดมันออกเหืออะไรก็ได้ไปอาบน้ำแล้วบัดนี้
บ่อาบนอนเลย
ชินอนเลยบ่ดีใจได้โหลดบ่
อย่าปีนลูกมันสิล้มนี่มันยังบ่แข็งนี่
ดีใจได้รถเอาเข้านอนน้ำหมดเลย
ยังบ่แข็งนี่
ขึ้นนอนน้ำหมดแรง
นอนเลยบ่อาบดอก
กลางมุ้งให้รถมือแรงนะ
จะได้ให้เขา
สายตาเราดีเราบ่ใส่เพีย
เคาะลงส้นเนี่ย เออ เคาะลงอีก บีบลงโลด
ทีน
ทาบ่
หาเจ้าคือบ่มาเปลี่ยนเครื่องแล้วคือได้มาค่ำแท้มื้อนี้
ไปออกมาแต่วี่อ่ะ
เครื่องอันนี้แล้วเนาะ
เบิ่ง
เพิ่นบ่ทันได้เมื่อเปลี่ยนเครื่องมาแต่โรงงาน
เบื้องนี้ป้านางเพิ่นได้ก่อบ่นี่ แข่งกับไอ้เต๋
ปะนางนะเอ้ยเราก่อห้องน้ำก็ยังจนแล้วพู
จะใส่ใช้เพียสักแน่นะเพิ่นนะ
ไอ้เที่ยว
โอ้ย
เจ้าหัวควันลูกค่อยพ่อ
ด้วยเที่ยว
ลาล่มหัวควันเสยเนาะเทียวใครแต่บ่ให้คันบ่หัวควันละหายแล้ว
ยังบ่แข็งอยู่บ่นี่นะ โดนเลย
อีกสินะ
เอาอย่ายังวะ
บ่ได้จะก็เอาตัวมาเอาตัวนี้ก่อน
บ่นะอยู่
อยากได้หยังก็บอกดังๆเลย
ว่าดังๆว่ะ เว้าออกจากใจ
อ้าวบ่
บอก
ติดกันข้างนี้เนาะ ต้องเกียงและผากปอกใส่ผ้าน้อย
ก่อย่างแรงนั่น ไปสิค่ำแล้วเนาะ เว้นนี้แก่ แก่นั่นมา
เบิดปูนกองนี่ไปเลยอาบน้ำเนาะไปบ่อาบกะบ่อาบ มันจังขาว อย่าได้ล่มอีกแล้วนะ
สิได้แล้ว
เมื่อคืนนี่ก็นอนเลยเมื่อคืน
มันพลาดอะ
สิเอาจนหัว
เมื่อย
พลาดวะเทียว อย่ายังไงอย่าปีนขึ้นปีนลงนะ
มันบ่อยากหัวเนาะ
พลาดอะไรกระเด้งไปนะบ่
มันบ่มี
นั่งอยู่นั่งเบิ่งพ่อก่อนนะนั่งนั่งนั่ง นั่งลง นั่งเบิ่งเด้อเที่ยวเด้ออย่าขี้ดื้อเด้อลูกเด้อ เกียงอยู่เฮือนเฮาก็มีได้อันหนึ่ง สองอัน นาง อย่าเฮ็ดปุ้งออกทางข้างได้เห็นว่าแนวแต่อัน แนวแต่ทางเทิงกับทางลุ่มทางข้างก็ว่าดุ้ง
เสื้อสีมือโลด
สีมือดีบ่
สายตาดี
สายตาดี
น้ำตาแข็งค่ะ
กินผักบุ้งละลาย
กินกาแฟหลายๆตาสว่าง เขาบอกเรื่องความหักว่าแต่ให้กินผักบุ้ง ตาจะได้สว่าง
ถ้าอยู่ใกล้ๆ
แท้ๆกินกาแฟดีกว่า
มันบ่เกี่ยวกันนะกับผักบุ้งสมัครนะ
โอ้ยทำมายืนทางนี้แสงไฟบ่อยากเห็นปานใด
แกงไทยมันสอบมันนะ
เป็นอะไรชื่ออยู่บ่
นี่แหละผู้หนึ่งกันนี่เลย
ผ่านอยู่ ผ่านอยู่
ผ่านอยู่อ่ะ
เบื้องนี้นะเขาว่าโอเคแล้ว พอเราใส่อันนี้เสื้อเพียงแล้วนะ
ทางหน้าก็ใส่อยู่ว่าเสือเพียงนะ
เราบอกว่าเราเอาสายตาเราเบิ่ง
<laughs> สายตา
สายตาเพิ่นดีไอ้สูง ปะนั่งว่าสิไว้อัน
ฮะ
จอดรถเลยนี่นะ
มาจอดรถเลยนอนก็ได้เอารถเข้านำบัดมันแห้ง
โอ้ยห้องกว้างๆเนาะ
ตักใส่ผู้แล้วค้นใหม่
มันจะไปฮอดพูด
เขาอยู่ห้องเช่ากับห้องซับนี่เทิงบ่อนนอนเทิงเอารถเข้าพอดี
บ่จักเครื่องอิหยังเนาะ
ไอ้กี้ให้
ตอนเช้าก็เอาออก
รถใหม่พี่น้องไว้ข้างนอกมันแบบเสี่ยงพี่เนาะมีแต่ไว้ข้างในแล้วดีที่สุด
ตอนเช้าก็เอาออกแต่เช้า
มันไกลทาง
กีก ป้าเสียงไพ่เนาะพี่น้องเมื่อวานนี่กะเทยำแรงก่อก็ก่อยำแรงหมักแท้เนาะยำแรงนี่
เคยเห็นยามแรงนะ
เคยยำแรง ยามเช้าก็ไปเฮ็ดทางอื่น
ยามเช้านอน
ยาม
<laughs> ยามเช้านอนเอาไว้เฮ็ดตอนแลง
เอาแห้งบ่
เอาแฮง นอนเอาแฮงเฮ็ดสวนเฮ็ดนา
เสียงม่วนแท้
น้อยคนม่วนเนาะไปแซ่ให้นี่เด้ออยู่เฟซ
ไปประเว้านะแม่นตัวไปประกวดนะ
เอาห้องเพลงสิส่งเขาประกวดอยู่ช่อง
ฝากติดตาม
หากบ่ได้ลง YouTube
อืม
อยู่เฟซเด้
ลงมาได้บ่
มันมีเสียงเสพเพลงนี่ใส่เข้าห้องใส่คาราโอเกะ
ดูยามแรงไอ้สุดนี่ ได้รถใหม่แห้งแล้วบ่กินรถขาว
บ่กินฮอดข้าวบ่อาบฮอดน้ำมื้อแลงนี่สิก่อเบิดคืน <laughs>
ความจริงก็
เป็นรถใหม่วะ
เบิ่งเพิ่นสิก่อให้มันแล้วมื้อแลงมื้ออื่นนี่เพิ่นก่อนะ
ใจได้รถแล้วจ้า
เอา
มื้อแลงแล้วก็มื้ออื่นนี่แล้วแล้วก็สิได้เอารถเข้าไว้เลยมื้ออื่นนี่สิแล้วอยู่ดอก จักว่ามื้อแลงนี่จนอยากคุ้งเทิงพุ่นเลยคันก่อสิดึกๆนี่ เปลี่ยนเครื่องแล้วก็มาก่อพอไอเทลเปลี่ยนเครื่องแล้วมาก่อซอยกัน
เราระดับไปเลยได้นี่
เอาระดับไปเลยแล้วก็บ่ต้องตะลวดตัวเตี้ยเด้อเอาแบบให้มันงามๆอะนะ บ่ให้มันโกนบ่ให้มันแปดออกข้างๆให้มันเต็มจะงาม ปะนางก็ก่อได้พี่น้องข้างนี้เราก่อละ
ซีมือเราดี
ปะนางเราก็เป็นได้พี่น้องก็ก่อห้องน้ำแล้วก็ก่
ไอ้ขาวแห่งก่อไว
อย่องนา
ไม่อย่างนี้มันถึง
แท้แท้
เรียกว่า
<laughs> ย่องนา
ปกติก็ก่อกับเป็ดเลยอาชีพเก่า
อาชีพเก่า
อาชีพเก่า
ไอ้สู้คนกับอาชีพเก่า
มอคอใหม่วะ
ยากซะตึก
ลืมละ
หัวหน้ามอคอได้ผู้คุมงานมอคอ
ว่าตึกเท่าใดหลังวะ
หลักการ บ่ได้ได้ได้ตัวใดบ่ได้บ่ได้เลยนะ
ป้าหัวหน้ามอคอค่ะป้ายืนคัดหลัง <laughs>
ฮะ
ยืนคัดหลังเบิ่งมึงในกว่านี่ เทวยืนคัดหลังเบิ่งป้า ยืนคัดหลังเบิ่ง
หน้าตา
อัดหนาแท้จนตื่นเบิด
ขึ้นมันลงกับเป็นน้ำผู้ก่อทำอิฐเด้อ
เทว คัดหลังเบิ่งป้าเทวคัดหลังเบิ่งว่าสุกก่อ <laughs> สบายดี
สบายดีเห็นหนมมือไหม
ให้สนุกแล้ว ป้าข่าว
หืม
ไอ้ข่าวลูกเจ้าเบิ่งมือนี้ อันนี้ฮะ
เออเอาแล้วทำนี่นี่
ป้าคำเลยพี่น้องเลย
ตรงปีครับ
ป้าตัวพี่น้องคำเลยพี่ รถใหม่เพิ่นกระโจดไว้นี่ ทางนั้นก็กำลังโก้พี่น้องเลยสาเล็บน้อยก็
หยัง
จะได้ขอจบคลิปกันนะพี่น้องผู้น้องละตีเพิ่นสากแป๊ดแป๊ดเพิ่นเบิดพี่น้อง สาเล็บน้อยก็จะได้ขอจบคลิปไปเด้อพี่น้องคำเลยเลงมาเลย
ตัวลิ้นได้อยู่แล้ว
โอ้ บรรยากาศก็ค่ำมืดไปเลยทางนั้นก็บ่ทันใต้พายเพื่อนเพื่อนทางนั้นใต้พื้นใต้พายไปแล้วพี่น้อง สาเล็บน้อยก็สิขอจบคลิปกันเนาะขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับชม ทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่เนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้สายเล็บน้อยพอให้ เล็กๆน้อยๆเนาะพอได้มีรายได้ตื่มกัน พอได้เงิน YouTube น้ำเพิ่นเนาะรายเดือนนี่ก็จึงได้คือหมู่กับอย่างมันพี่น้องเอ้ยอดทน สำหรับคลิปนี้สายเล็บน้อยก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดี